ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรชาวุฒิ
และดิฉันชื่อเด็กหญิงศิรินทร์สุขสาลี
โรงเรียนวัดม่วงหวานสวนกระบวนยุประชาสรรค์ตั้งอยู่ที่ตำบลมหาพราหมณ์อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดอบรมโครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพ การแปรรูปเผือกและกล้วย เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า และเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนสำหรับการขายในระบบออนไลน์ e-market
และสิ่งที่พวกเราได้จากการอบรมในวันนี้ หนึ่ง มีความสามารถในการประกอบอาชีพที่สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัด และเหมาะสมกับกับศักยภาพของตนเอง สอง มีความรู้ ความสามารถ ทักษะในการประกอบอาชีพ สร้างอาชีพให้กับตนเอง และครอบครัว สาม มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงามต่อการประกอบอาชีพ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ไปรับชมกันได้เลยค่ะ